ลดใหญ่แถมคุ้มส่งท้ายปี สยามทีวี Acer Big Sale โปรเด็ดลดสูงสุด 40% ซื้อ 1 แถม 5 ผ่อน 0% นาน 10 เดือน เก่าแลกใหม่ รับส่วนลดพิเศษสุดบัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ และโค้งสุดท้ายกับปีมังกรทุกใบเสร็จลุ้นทอง 44 เส้น มูลค่ากว่า 400,000 บาท เปิดประสบการณ์ใหม่กับการใช้ AI ที่แท้จริงกับ Acer Aspire Line Intel Core Ultra 5 125H with Intel AI Boost หน้าจอ 16 นิ้ว แล็ปท็อปบางเบาผสานความสวยงามและความสามารถไว้ด้วยกัน Acer Swift Lite 14 หน้าจอ 14 นิ้ว เพลิดเพลินไปกับอิสระในการทำงานเล่นเกม Create ความบันเทิงและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Acer Nitro 16 AMD Ryzen 7 หน้าจอ 16 นิ้ว Acer Predator Helios Neo 14 Intel Core Ultra 9 185H with Intel AI Boost หน้าจอ 14.5 นิ้ว และสินค้าจาก Acer อีกหลากหลายรุ่น ราคาสุดพิเศษแถมจุใจ กระเป๋าเป้ เมาส์ไร้สาย และของแถมอื่นๆ อีกมากมาย สยามทีวี Acer Big Sale ลดใหญ่แถมคุ้มส่งท้ายปีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม ที่สยามทีวีดิจิตอลสโตร์ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือและไอทีที่ทันสมัยที่สุดทุกสาขาและสยามทีวี .com โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี